คนวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยอยู่ผมเอง NO Brain Kung Channal และวันนี้ผมจะมาเจอพามาเจอ
ทูเลนทูเลน
ทูเลนขี้เหยียด รู้ไหมครับว่าก่อนที่ผมจะมาเล่น
เฮ้ยผิดเลนละผิดเลนละ
ใช่ก่อนที่ผมจะมาเล่นนะตอนแรกนะครับเอ็นกับผมอะผมเลือก off ดีๆใช่ไหมเอ็นเลือกป่าแล้วคือสุดท้าย
หีเข้าบู
ก่อน จะจบมันเลือก sup ใช่ไหมครับมันเหลือ sup แต่ว่าเขาอะไม่ยอมเขาเลือกป่า
แล้วเขาก็บอก
และนี่นะครับสิ่งที่เขาพูด
ไม่
คนสามอ่ะกดช้าไป sup ดิอันนี้ผมพูดเองนะครับแล้วทูเรนบอกอยู่ดีๆไม่เก่งอย่าป่าเฮ้ยเขามาทรงตึงอะครับ
ทีกดปากกดปากกดปาก
นี่ไง แล้วผมก็เลยบอกเขาว่า นี่ไหนคนเก่งเก่งแต่เลือกช้าไม่เอานะผมบอกเขาไปอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมเฮ้ยเขาก็บอกว่าอะไร นิสัยอ่ะมาป่ากันหมดเนี่ยแหละแล้วผมก็เลยเอาสเปลป่ามาเลยนะครับตอนนี้ผมก็เดินตามตูดเขาอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า
แดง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 
อย่าพูดเยอะพวก diamond con นะครับ
แดงโดนเวทด้วย เฮ้ยนี่ไงนี่มันเวทแดงอยู่
<laughs> ปกติดี เอ้ยอย่าเวทแดงฉัน
แดงอะ
นั่นแหละ แล้วเขาเอ้ยอุ้ยผมก็บอกคาเฟ่ครับให้เอาสเปลป่ามาด้วยแต่ว่าเขาไม่เอามาผมก็เลยช่างมันเถอะ แบบเขาก็บอกอุ้ยโทษทีนะครับผมอดีตคอนแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ได้แค่คอนนั่นแหละไม่คุยกับผมไม่คุยกับพวกเหยียดครับ ผมไม่คุยกับพวกเหยียดนะ
มาตามติดทูเลนตามติดทูเลน
ส่วนเอ็นบอกว่าลูกอีเหยียดนะครับ แค่คอน โลแค่นั้นนะครับเขาเป็นพวกขี้เหยียดครับตอนนี้
เราก็จะตามติดเขานะครับ
ผมก็จะเดินตามตูดเขานะครับจนกว่าเขาจะยอมแพ้แล้วก็
ชอบคน เก่ง
ชอบคนขี้เหยียดอยู่แล้ว
ชอบคนเก่งเลยตาม
ตามติดชีวิตคนเก่ง
ถ้าตายก็จะไปยืนที่บ่อรอมันเกิด เอ้ยอย่า แหลม
ไม่ได้แหลม
นี่ว่าฟ้าจะเกิดแล้ว
วิคนเก่งคนเก่งทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะคนเก่ง มาใช้สเปลป่าชัวร์
ปา
เอา นี่สเปลป่า
ตามมันตามมันเดินไปไหนไปด้วย ทูเลนเกาตูด เกาตูดทูเลน
คิวเลนโดนแก โดนอ้ามันโลกเก
แปะนี้แปะนี้ เฮ้ยแต่คราวนี้น่าจะได้ ไม่เป็นไร
อย่ามัวเล่น
เฮ้ย ไม่กันไม่กันไม่กันถอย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 
เอาอยู่
เขาได้เขาได้ไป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 
นี่
ถ้ามันตายถ้ามันตายไปยืนที่บอกถ้ามันตายไปยืนที่บอก
กับ เอ็นแค่เลือดไม่ไหวเจ้าไปนี่ก่อนไปฮิวก่อน
ไปด้วยเลือดเต็มก็เดินตามตาม
ตามตูดชีวิตคนเก่ง คนเก่งลูกอีเกียด เอาเลนค่ะ
อุ้ยไม่ต้องไปเนี่ยมันไม่ใช่เรียนเราเป็นป่า
เค เราเป็นป่าเราเป็นป่า
เออเราเป็นป่า
ป่าเดินด้วยกัน
ไม่คือป่าคนเก่งอ่ะเขาจะทำไงแล้วเราก็ต้องเดินตามไงเราจะได้เก่งไงเออเราจะได้เก่งเหมือนเขา
เราจะได้เก่งเหมือนเขาเออ อย่างบ้า
เนี่ยเขายิงอันตีใส่จริงตึงตึงเลยครับ
แต่ทำไมคิกซี่ไม่ตายอ่ะ คนเก่งไม่ได้เลยนะคนเก่ง
ขอบคุณอ๋อไม่ได้ อุ้ยอุ้ยคนเก่งตายแล้วน่ะคนเก่งไอ้บอรีคอรีคอ
เออตามติดชีวิตคนเก่งนะ อ๋อตกใจหมดนึกว่าใครมาโรเลียนนี่เองวิตามติดชีวิตคนเก่ง
เขาเกิดแล้ว
เฮ้ยเขาเกิดอะไรจากต่อ คือทำตัวดิเอ็น
เขาเก่งไง
ตามคนเก่งตามคนเก่งต้องตามตู่ด้วยเอ็นห้ามเดินข้างหน้ามัน
เราก็ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามติดชีวิตคนเก่ง เก่งขนาดนี้
บอฟ้านี่ไม่ได้เลยนะ รอเหลือกดเลยกดเลยกดเลย
กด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 
อุ้ยไม่ได้
เอาทำไมมันได้อะไอคนอี
เก่งก็ได้ได้อย่างไรกัน
เออไอคนเก่งไม่ไหวเลย
เอ้ยมันจะเดินขึ้นบนเราต้องตามมันขึ้นบน
เออเออเออโอเคโอเคโอเค อะไร หุ้ยคนเก่งเดินไปไหนคนเก่งขอตามตูดหน่อยคนเก่ง
เราไม่เข้าอะเราต้องรอเขาเปิดก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคนเก่งไม่เปิดเราจะเล่นลำบากไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เราสู้ไม่ได้เลยถ้าคนเก่งไม่เปิดให้เรา
ใช่ใช่
แบบเราจะแพ้แบบแพ้แพ้แพ้เลยอะแพ้ยับเลยอะอืม
เฮ้ยคนเก่งจะกลับไปฟาร์ม
เฮ้ยเออเออคนเก่ง
คนเก่งตีมังกรเราไม่ช่วยตีอันนี้เราไม่ช่วยอันนี้เราไม่ช่วยอันนี้เรา
ตามคนเก่งดีกว่า ทำไมอะ
รอสเปลอย่างเดียวเฮ้ย
โอเคโอเค
มาเขามามาเขามา
เอา
หนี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  ตามคนเก่งต่อตามต่อ
ใจเย็นสิ
เฮ้ยคนเก่งตายหนีหนีกลับเขาบอกเอาเขาบอก
กระบอกกระบอกกระบอกคนเก่งตายแล้ว เท่านี้อย่างโยนอะ
ไม่ก็ถ้าคนเขาเก่งถ้าเขาไม่ตายเราก็ไม่โยนไง
เออเออ
เออถ้าเขาไม่ตายเราก็ไม่โยนไงเขาเก่ง อันนี้ไม่ใช่คนเก่งของเราเราไม่ตาม
ตามคนเก่งยันบ่อ
ไปครับ
ไม่เขาเก่ง
ต่อ
คนเก่งคนเก่ง มาเร็วคนเก่ง
อุ้ยคนเก่งตายสองเลยเนี่ยอุตส่าห์ไปยืนรอที่บ่อเลยเนี่ย
เออ เราตายไปศูนย์อะแต่ว่าคนเก่งตายไปสองเลยอะ
แสด งให้เห็นถึงความรักนะเนี่ย
แล้วสเต็ก ส่วนมันนะแสดงให้เห็นถึงความเก่งของตัวเองนะว่าเก่งแค่ไหนอะตายไปต้องสองอะ
อุ้ยจะไปไหนจะไปไหน ตัดตัว
ใช้ทันเดอร์เบิร์ดกับมอนป่า
นี่
โอ้ยคนเก่งคนเก่งทำอะไรคนเก่ง เฮ้ยบัฟฟ้าเอาบัฟฟ้าของเอ้ยเอาบัฟฟ้าเร็ว
คนเก่งเอาชีฟเราต้องทำตามเขา
<coughs> ตามคนเก่งทุกที่ แต่คนเก่งไม่รวย
แล้วได้ดู
<laughs> คนเก่งไม่รวย
ไอ้คาเฟ่นี่โรลิออนรวยสุดแล้วก็
เอ้ย
เฮ้ย
ทำลาย เอามันดิ เฮ้ยไม่ใช่เอ็นเอามันทำไมตามตูดคนเก่งเร็ว
เก่งอยู่ไหนคนเก่งอยู่ข้างหลัง นี่คนเก่งเอาแล้วคนเก่งเอาสุด
เฮ้ยคนเก่งเอาสุดจริงเอาเก่งจริงเดี๋ยวเขาเก่งว้าวว้าว
คนเก่งเก่งจัดเลยโอ้โห อุ้ยคนเก่งเอ้ยอย่านะมันคาเฟ่ไม่ใช่คนเก่งของเรา
ใจเย็น โอเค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 เดี๋ยวตามไป
อย่าไปสนใจมัน
เฮ้ย
ถึงมีเลสไม่ต้องสนใจมันหรอก
โอเคตามคนเก่งตามคนเก่งต่อ อุ้ยคนเก่งของเราอยู่ไหนอะคนเก่ง มาไปเดินตามคนเก่ง
เลือดโลเราจะหนีอย่างเดียวแต่เราจะอยู่ใกล้ๆคนเก่ง
อยู่ข้างๆคนเก่ง เป็นลูกน้องคนเก่งอ่ะ มันเก่งมากจนข้าต้องเป็นลูกน้องมันเลยใช่ไหม ไปเป็น sidekick อะ
โยนเก๋
<laughs> ไม่โยนเขาเรียกติดตามคนเก่ง
ก็กวนโยน
ติดตามคนเก่งนะ
เอากวนโยนเก๋
ติดตามคนเก่งเขาไม่เรียกบอกควรเอ็นสเปลปากของข้าไอ้บัฟแดงของข้าเฮ้ย
กดดิ
easy เฮ้ยไปหาเอ้ยคนเก่งเขาเปล่าคนเก่ง โอ้ยโดน
อย่าโดดเปิดอย่าโดดเปิด
stun ไม่เปิดอยู่แล้ว
รอคนเก่งยิง skill อะเราค่อยเข้า
ไม่เปิดอยู่แล้วไม่สนหรอกถ้าคนเก่งไม่เปิดผมก็ไม่เปิดหรอก
คีบไม่ตีด้วยถ้าคนเก่งไม่ตีเราก็ไม่ตีคีบ
จริงจริง
อย่า นั่นไฟนั่นไฟคนเก่งฟาร์มอยู่คนเก่งฟาร์มอยู่
ไม่ ทำไมจะเข้าใต้
ไม่
ไม่ โคตรเก่งทำไมแกไม่ช่วยข้าไอ้คนเก่ง
คนเก่งจะเข้าไหมดูนะครับจังหวะนี้คนเก่ง
คนเก่งไม่กล้า
ไม่เข้านะครับ
คนเก่งก็กลัวเกิน
เก่งเขาเน้นต่อนะครับจังหวะนี้
เนี่ย
แล้วดูอลิสฝั่งนั้นมันแบบ มันไม่ออกเกิดแบบ อลิสเขาไม่ออกเกิดแบบก็ดูดิ
เข้าใจไหมเอ็นเป็นกำลังใจให้คนเก่งของด้วยนะครับ เปิดดีไหม
อย่า เออปาดแล้วถอยปาดแล้วถอย
ป่าดแล้วถอยถ้าโดดต่อป่านนี้ก็ได้ไปละ
อย่า
ข้ากำลังจะโดดเลยอะไร
ดูด้วยดูคนเก่งแล้วเอออย่าโดดเข้าไปแล้วเดี๋ยวตายแล้วคนเก่งไม่มีเพื่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ต้องคนเก่งต้องคนเก่ง ไม่ใช่ตายมันนะตายไม่ใช่ข้าตาย
เฮ้ย
เอ้ยช่วยคนเก่งแล้ว
คนเก่งเขาเปิดคนเก่งเขาเปิดแล้วคนเก่งเขาเปิดแล้ว
ช่วยคนเก่งเลยว้าวคนเก่งโอ้โหเก่งมาก
คนเก่งเขาเปิดแล้วเราต้องเข้าให้สุดคนเก่งเขาเปิดแล้ว
แต่คนเก่งอยู่ไหน
ตายไปแล้ว <laughs> มาก่อนโอเคเขาหนีกันหมดแล้วเขาหนีกันหมดแล้วกลับไปหาคนเก่งกลับไปหาคนเก่ง
เฮ้ย ตีคลิปก่อน เดี๋ยวจนไม่มีตังค์สู้เอ้ยไม่มีตังค์ช่วยคนเก่ง ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ยืนรอ ยืนวนๆรอคนเก่ง
ใช่ใช่รอคนเก่งเกิน
8 วิ8 วิ ไปตามไปทีตาม
เหี้ยด้วยอะไรนะอ๋อเอ้ยตามคนเก่งต่อ
เอาหยุดเราก็หยุดอ่ะ
เอ้ยหยุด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 เออหยุดหยุดหยุด
เต้นเขาเต้นเราก็ แปมอีโมจิไป
เฮ้ย
ขยะสองทำใจครับคนเก่ง
นั่นไง จริงคนเก่ง นี่ไงบัฟแดงของข้าไอ้คนเก่ง ไม่ทันขาดคำ เอ้ยเอ้ยไม่ช่วยไม่ช่วยคนเก่งไม่เปิดไม่เข้า ไฟเฟยอะไร
นั่น
ตามคนเก่งอย่างเดียว
เอาบูต่อเอาบูต่อ
เฮ้ยเอาบูอะไรนี่ของคนเก่งแล้ว
ของข้า
อะไรของคนเก่งเอ็นจะไปขโมยของคนเก่งทำไม
ขโมยเราต้องขโมย
จริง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 
เราขโมยมาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
พูดมาก คนเก่งเศร้าแล้วเนี่ย ไปตามคนเก่งต่อคนเก่งเอา dark วะ เฮ้ยคนเก่งไม่เอาอ่ะทำไมคนเก่งทำตัวเงี้ย เฮ้ยคนเก่งเอามอนเล็ก โอ้เร็วเกินเอ็น เฮ้ยคนเก่งเขาตีคีปอย่างนี้เราก็ต้องตีตาม
ไม่ตีไม่ตีไม่เอ้ยคนเก่งตีคนเก่งตีเราต้องตี ตูดคนเก่ง
เฮ้ยคนเก่ง
เป็นการ แยกงานที่ไม่แยกเป็นการแยกงานที่ปล่อยเพื่อนกันว่ากันอยู่สองคน
ตามคนเก่งตามคนเก่งต่อ
คนเก่งเขาแยกดันเราก็แยกดัน
เฮ้ยแยกกันเฮ้ยเวเลสมา คนเก่งสู้ไหมคนเก่ง
เก่งตาย
เฮ้ย คนเก่งตายข้าก็ตายแบบข้าไม่มีคนเก่งอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ็น ไม่มีคนเก่งต้องกลับบอกลับไปหาคนเก่งของเรา
ทำอยู่
แทงขยะ
ใครแทง
ใครแทง
ไม่มีใครกดแทงครับไม่มีใครกดแทงมาอุ้ยเกินไปแล้ว
ใครแทง
ไม่มีใครกดแทงมาพี่
ผมปา งงไร
ไม่มีใครกดแทงมาพี่รอดไหม
เออ เอาเอ็นจะไปตามคนเก่งอะ Double kill ตามคนเก่งเร็วคนเก่งตื่นแล้วน่ะ มาตามคนเก่งต่อ
ใครแทงอ่ะผมถามจริงพี่คนเก่งของเรานะครับ ใครคือแทงเอ่ย
หัวเราะจนเสียงแหบ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่คนเก่งของเราได้จริงตึงจริงตึงจริงพี่คนเก่งเฮ้ยตามพี่คนเก่ง
หาไม่รู้
ห้ามเดินเหล็บหน้าพี่คนเก่งเลยเราต้องตามหลังเป็นแบบลูกน้อง เป็นค่ารับบริวารค่าบริวารของพี่คนเก่ง เฮ้ยตามพี่คนเก่งต่อ
นี่
เฮ้ยพี่คนเก่งตีคีปตีด้วยตีด้วย มาตามพี่คนเก่งต่อ เฮ้ยพี่คนเก่งทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยนาคอสมันทำ
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่
นาคอสมันทำพี่คนเก่งเรา
เอ็นจะพี่ อย่า มันจะต้องตามพี่คนเก่งเข้าใจเปล่าอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังพี่คนเก่งเขาไว้เออพี่คนเก่งสู้ถึงเจ้าถึงต้องสู้ ใจปะ
แทงที่ อย่าให้รอด
เฮ้ยพี่คนเก่ง พี่คนเก่งทำไรอ่ะพี่คนเก่งหนีเหรอ
โอ้โห
อ๋อไม่พี่คนเก่งตีปุ้งปุ้ง เอาพี่คนเก่งอ่ะ เห็นแล้วเครียดเลย ไม่เครียดใครเครียดเดี๋ยวพี่คนเก่งเนี่ยแหละ บางทีพี่ก็เก่งเกิน แล้วตอนนี้แค่อย่างจนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่คนเก่งพี่คนเก่งทำอะไรอ่ะ นี่นะครับการเล่นแบบพี่คนเก่ง ไหนดูซิว่าเขาจะได้อันดับอะไรนะครับ ส่วนผมอันดับ4กับ5อยู่แล้ว ไม่ต้องถามว่าทำไม
เอาทั้งเกม
ตามตูดพี่คนเก่งทั้งเกมเลยครับ อะไรอ่ะ
ตกแพ็คเลย
บัตรป้องกันดาวโอ้ยผมอันดับ3อย่าบอกนะว่า
อันดับ5พี่คนเก่งอันดับ4
โอ้ยพี่คนเก่งทำไมได้แค่อันดับ4อ่ะไม่ไหวเลยลูกอีเหยียด ไม่มีการกระทำที่ไม่เหมาะสม อะไรของมันเนี่ย ดูสิ่งที่มันพิมพ์ยังไม่เหมาะสมอีกเหรอ โอเคครับคราวนี้ผมจะไม่เล่นตามที่คนเก่งแล้วคราวนี้ผมจะเล่นดีๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบาย